เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นี่คุณแมวสาว ผมก็เพิ่งรู้นะ บริษัทปตท.เขามีบริษัทในเครือที่ ผลิตโปรตีนจากพืช ระหว่างเนี้ยบริษัทในเครือปตท.ที่ทำโปรตีนจากพืชเนี่ยเขาก็เอาผลิตภัณฑ์ของเขาไปโชว์ในงาน THAIFEX อยู่ตอนเนี้ย
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นไปติดตามรายละเอียดจากรายงานพร้อมๆกันเลยค่ะ
พบกับนวัตกรรมเนื้อจากพืชและผลิตภัณฑ์อาหารแห่งอนาคตจาก NRPT ได้ที่งาน THAIFEX Anuga Asia 2025 งานแสดงสินค้าด้านอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดย NRPT หรือบริษัท Nutra Regenerative Protein จำกัด บริษัทในเครือ Innobic Asia ภายใต้กลุ่มปตท.ผู้ผลิตเนื้อ plant-based 100% รายใหญ่ที่สุดในอาเซียน และเป็นโรงงานแห่งแรกของภูมิภาคที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน BRCGS Plant-based ระดับโลก ที่ใช้เทคโนโลยีการผลิตจากอังกฤษ พร้อมสายการผลิตที่รองรับทั้งแบบ Ready to Cook และ Ready to Eat ปรับสูตรได้ตามความต้องการของลูกค้าทั่วโลก และทีม R&D ที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปี ส่งออกสินค้าไปแล้วกว่า 15 ประเทศ และยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทั้งในยุโรป อเมริกา และเอเชียแปซิฟิก มั่นใจได้ในคุณภาพ และศักยภาพของโปรตีนจากพืช ในการเป็นคำตอบของอาหารแห่งอนาคต และไฮไลท์ของปีนี้ แนะนำแกงไทยเนื้อ plant-based พร้อมทาน ผลงานความร่วมมือกับอัมพลฟู้ดผู้เชี่ยวชาญอาหารไทยแบรนด์รอยไทย โดยใช้นวัตกรรมพัฒนาเนื้อ plant-based ที่เหมาะสมกับแกงไทย โดยยังเน้นมีคุณประโยชน์ของโปรตีนจากพืช มาผสานกับเครื่องแกงต้นตำรับเอกลักษณ์ของอัมพลฟู้ดเข้าสู่กระบวนการ retort ที่ช่วยยืดอายุโดยไม่ต้องแช่เย็น แต่ยังคงรสชาติความเข้มข้น จัดจ้าน และสะดวกพร้อมเสิร์ฟในทุกมื้อทุกที่ทั่วโลก ร่วมสัมผัสรสชาติแห่งอนาคต และโอกาสทางธุรกิจใหม่ไปกับ NRPT ที่งาน THAIFEX Anuga Asia 2025 ณ อาคาร Challenger 1-3 และ Impact Hall 5-12 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ที่บูธ 2V59 แล้วคุณจะรู้ว่าเนื้อจากพืชไม่ได้เป็นแค่ทางเลือก แต่มันคืออนาคตและความยั่งยืนของโลก
โอเค ลากันไปเลยครับ
ลาไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ